การทอดกฐินเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนทุกยุคทุกสมัย มีความศรัทธาว่าเป็นยอดของมหากุศลที่มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สุดประมาณ ด้วยเหตุนี้การทอดกฐินจึงถือได้ว่าเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีที่หลายคนต่างรอคอย โดยเฉพาะในปีนี้ที่จังหวัดนราธิวาสได้มีกฐินสามัคคีทั่วไทย โดยพระเทพญาณมหามุนีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เกิดขึ้นท่ามกลางใจของคณะพุทธบุตรและพุทธศาสนิกชนชาวนราธิวาส ที่ได้ช่วยกันปกป้องรักษาฟื้นฟูศีลธรรมให้กลับมา นับได้ว่าเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้พุทธบริษัทในพื้นที่มีเรี่ยวแรงหยัดสู้เพื่อเชิดชูพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่แผ่นดินภาคใต้ของไทย เยาวชนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักพระพุทธศาสนา ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาให้ก้าวไกล โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา น้องๆเด็กดีวีสตาร์จากโรงเรียนเทศบาล 5 ได้รวมตัวกันมากกว่า 100 คน เพื่อเป็นตัวแทนพระเดชพระคุณพระเทพญาณมหามุนี หลวงพ่อธัมมชโย ในการทอดถวายกฐินทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ วัดประชาภิรมย์ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส โดยในช่วงเช้าได้ร่วมกันสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อน้อมบูชาและแสดงความเคารพในพระรัตนตรัย ด้วยเสียงสวดที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นการเตรียมกาย วาจา ใจ ให้พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับความใส สะอาด บริสุทธิ์ จากการปฏิบัติธรรม เพื่อฝึกให้เป็นผู้ที่มีใจสูง มีกำลังใจที่เข้มแข็ง เสริมสร้างความรักและความศรัทธาให้ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย
วันนี้หนูได้มาสวดธรรมจักร รู้สึกดีใจ และมีความภาคภูมิใจค่ะ
ก็อยากสวด ธรรมจักรอย่างนี้ อยากจะเห็นกงจักรของพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเคลื่อนไปทั่วโลกครับ
ดีใจที่สุดอะค่ะ โดยเฉพาะ นักเรียนเขาได้มาทำพิธีกรรมของเขาเอง และอีกอย่างหนึ่งที่ว่ารู้สึกมันกินใจนะคะ เด็กมาสวดธรรมจักรเองหลายๆหลายๆรอบนะคะ ตรงนี้โดยที่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
และช่วงเวลาแห่งความปลาบปลื้มใจได้เกิดขึ้น เมื่อริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินและบริวารกฐิน ได้เคลื่อนขบวนเวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ซึ่งสายฝนนี้เปรียบประดุจเป็นน้ำมนต์ที่ปะพรมเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ชุ่มเย็นในหัวใจ ซึ่งพิธีทอดกฐินทานที่สำคัญในครั้งนี้ ได้รับความเมตตาจาก พระครูปัญญาภิรมย์เจ้าคณะตำบลบางนาค เจ้าอาวาสวัดประชาภิรมย์เป็นประธานสงฆ์ โดยมีเด็กชายทูลทัศน์แฉงสุวรรณ และเด็กหญิงพิสุดาพรหมภักดี เป็นตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อในการกล่าวคำถวายผ้ากฐินแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเป็นการสืบสานวิถีปฏิบัติอันดีงาม นับเป็นผลดีต่อพระพุทธศาสนาที่เยาวชนชาวพุทธในพื้นที่ได้ให้ความสนใจใส่ใจในพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้ใกล้ชิดวัด เพื่อสร้างสันติภาพและความสว่างไสวให้เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสสืบต่อไป
เด็กๆเนี่ยร่วมตั้งแต่การไปช่วยเดิน ทำบุญนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดพุ่ม เด็กๆก็จะได้ต่อบุญนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเพิ่มบุญให้กับคณะคุณครูที่ทำการสอนด้วยอะค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากที่นักเรียนได้มาเป็นส่วนร่วมในพิธีกรรมครั้งนี้ ได้เงินปัจจัยมาจากหลวงพ่อตรงนี้มาสนับสนุนขอบพระคุณท่านที่ไม่ทิ้งเราค่ะ
รู้สึกยินดีเนาะที่เห็นเด็กๆเข้าวัดมาเพื่อจะมาร่วมกันทอดกฐิน ซึ่งการทอดกฐินนั้นก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ การเข้าวัด การศึกษาธรรมะ อบรมเยาวชนเด็กๆนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเมื่อเขามาร่วมในกิจกรรมเหล่านี้แล้วเนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความคิดที่จะทำความดีต่างๆถือว่า ในวันนี้เนี่ยเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่มากครับในวันนี้
รู้สึกปลื้มใจนะคะที่ได้เป็นตัวแทนจากหลวงพ่อธัมมชโยที่ได้มาเป็นประธานงานกฐินในวันนี้ค่ะ พวกหนูจะรักษาพุทธศาสนานี้ไว้ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ขออนุโมทนาบุญหลวงพ่อธัมมชโยที่ ได้มีความเมตตา ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ของเรา ตลอดระยะเวลา 10 ปี
และในวันเดียวกันนี้ที่อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาส พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ต่างได้มารวมตัวกันกว่า 300 คน ณ วัดชนภูผาวนาราม เพื่อร่วมกันสั่งสมสุดยอดแห่งบุญมหากาลทาน กฐินสามัคคีทั่วไทย โดยพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธัมมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย โดยได้ร่วมกันแห่อัญเชิญผ้ากฐินและบริวารกฐินรอบพระอุโบสถ นำโดย กัลยาณมิตรบุญสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูเขาทอง พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ที่ถึงแม้สถานการณ์ความรุนแรงในจังหวัดนราธิวาสจะยังคงความไม่สงบก็ตาม แต่ด้วยหัวใจของนักสู้ที่รักในพระพุทธศาสนา ชาวพุทธในพื้นที่ทุกคนก็ไม่หวั่น
กิจกรรมแบบนี้ก็ปีหนึ่งก็มีปีละครั้งนะคะ ประเพณีของคนไทยศาสนาพุทธเราก็ปีหนึ่งออกพรรษาก็มีกฐิน ครั้งหนึ่งก็มีแค่เดือนเดียว ศาสนาเรานี่ได้มีกฐินมีอะไร ก็ดีค่ะ รู้สึกว่าวัดนี้ก็วันนี้คนเยอะ
ภูมิใจจะได้ทำตรงนี้สบายใจ ไม่มีอะไรจะสบายใจกว่านี้แล้ว ความดีนี้ถึงจะเสียชีวิตในตอนนี้ก็ไม่เสียดายชีวิตค่ะ เพราะได้มาอยู่ตรงนี้สบายใจ
ซึ่งก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกรรมการทอดกฐิน พระธนงเจ้าอาวาสวัดชนภูผาราม ได้นำญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมงาน สวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต ก่อนที่จะได้ร่วมกันกลั่นกาย วาจา ใจ ให้ใสและบริสุทธิ์ เพื่อเตรียมใจให้เปิดกว้างในการรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาสว่าง สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมการทอดกฐิน ซึ่งกฐินในปีนี้ถือได้ว่าเป็นกฐินที่ชาวบ้านทุกคนต่างรอคอยมากว่า2 ปี และการมาทอดกฐินในฐานะตัวแทนของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธัมมชโยในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นกฐินที่รวมใจพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ในการจัดกฐินสามัคคีทั่วไทยปีนี้นะคะของวัดชนภูผาวนารามนั้นถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยนั้นให้โอกาสกับดิฉันในการเป็นเจ้าภาพหรือเป็นตัวแทนกฐิน สาธุชนทุกท่านรู้สึกปลื้มขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยนั้นมีอายุยืนยาวอยู่เป็นมิ่งขวัญของชาวใต้ต่อไปค่ะ
ผมรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง พร้อมทั้งขอขอบพระคุณหลวงพ่อพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่นำกฐินมาทอดให้ อยากให้มีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ประเพณีการทอดกฐินที่พุทธศาสนิกชนได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมาเพื่อการสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา ในพิธีทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย โดยพระเทพยานมหามุนีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ในวันพฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 ณ วัดสุขิรินทร์ประชาราม อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส โดยในช่วงเช้าสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อเป็นการเชื่อมสายบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งยังได้น้อมนำผ้ากฐินและบริวารกฐินมากลั่นที่กลางกายให้สว่างไสว ยังความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นภายใน เป็นท่อทานแห่งบุญกุศลที่หลั่งไหลมา
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ก็ไม่เคยสวดมาก่อนในชีวิต พอได้สวดจริง ๆ ก็ดีใจค่ะที่รู้สึกว่ามันยากแต่พอยิ่งสวดยิ่งสวดมันก็จะยิ่งง่าย ยิ่งง่ายค่ะ ปีหน้าก็อยากจะสวดอีกครั้งค่ะ
ชาวบ้านและนักเรียนนะคะ ได้ร่วมกันสวดธรรมจักรรู้สึกปลื้มกับเสียงดังมากๆนะคะ
กฐินประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เป็นกฐินที่ผนึกกำลังทั้งชาวไทยพุทธในพื้นที่ ทหาร ตำรวจ และน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนสุขิรินทร์ประชาราม โดยได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินและบริวารกฐิน รอบพระอุโบสถวัดสุขิรินทร์ประชาราม นำโดยคุณครูชะอ้อนจันทพงศ์และน้องเพ็ญเพชรสุวประพันธ์ โดยในพิธีได้รับความเมตตาจากพระใบดีกาเมธาจันทโชโต เจ้าอาวาสวัดสุขิรินทร์ประชารามเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากพันเอกศรีรัตน์ศรีเพ็ญผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 11 เป็นประธานในพิธี และชาวบ้านในพื้นที่กว่า 500 คนที่ได้มาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ครั้งสำคัญ
รู้สึกตื้นตันค่ะดีใจมากๆภูมิใจ ที่ เห็นประชาชนมาคับคั่ง ซึ้งน้ำใจน้ำตาไหลเลย <laughs> ได้ถือผ้าไตรผ้าจีวรนะคะ
เห็นปลื้มใจเลย เห็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วทอดกฐินไม่เหมือนแบบนี้ที ปีนี้แหละรู้สึกว่า เรียบร้อย
หนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นประธานกฐิน เพราะปีนี้เป็นครั้งแรกของหนูค่ะ ที่ได้เป็นประธานกฐิน ที่หนูได้เป็นประธานกฐินเนี่ยเพราะหลวงพ่อธัมมชโยให้โอกาสหนูนะคะ ซึ่งหนูจะ รักษาพระพุทธศาสนา เป็นตัวแทนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เป็นตัวแทนเยาวชนทุกคน ช่วยกันรักษาพุทธศาสนา แล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
ความรู้สึกดีใจครับที่ได้มาทอดกฐินในครั้งนี้ครับ เห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจครับ ส่วนหนึ่งที่ผมเป็นผู้ปกครองเด็กนักเรียนก็ลูกผมก็มาอยู่ในโครงการนี้ เห็นแล้วก็ปลื้มใจครับที่ว่าเด็กๆเขา ได้เข้ามาสู่ในพระพุทธศาสนาครับ ต่อไปเขาก็จะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไปครับ
ดิฉันมีความรู้สึกปลื้มใจนะคะเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่หลวงพ่อให้ความเมตตากับวัดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในการ ให้ปัจจัยในการทอดกฐินทั่วไทยนะคะที่จะให้สาธุชนนะคะและนักเรียนนะคะได้ร่วมกันสร้างบุญนะคะได้ร่วมกันสวดธรรมจักรนะคะขอขอบพระคุณนะคะในความเมตตาของหลวงพ่อธรรมชโยเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้ปัจจัยในการทอดกฐินหมื่นวัดทั่วไทยกับวัดสุขีรินประชารามของเรานะคะก็ขอขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ หลวงพ่อหรือว่าพระเทพญาณมหามุนี หรือหลวงพ่อธรรมชโย ผู้มีจิต ศรัทธาในพุทธศาสนา และได้เล็ง เห็นความสำคัญของพระภิกษุสงฆ์ หรือว่าลูกพุทธบุตร กับผมรูปหนึ่ง ที่ตื้นตันใจใน น้ำใจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และสิ่งนี้แหละ มันเป็นภาพที่ประทับใจ เป็นความประทับใจในน้ำใจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงพ่อยื่นมือเข้ามาช่วย ได้ยื่นมือเข้ามาดูแล ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ จงอยู่เป็นร่มโพร่มทอง เป็นที่พึ่งของ พุทธบริษัท เป็นที่พึ่งของพุทธบุตร ลูกของหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง และแข็งแรงตลอดกาลนานเทอญ
ทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้น มาจากการรวมใจของพุทธบริษัทสี่ที่ต้องการเห็นพระพุทธศาสนาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ด้วยความร่วมมือจากพุทธบริษัททุกฝ่าย และความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน ย่อมสามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาและนำพาพระพุทธศาสนาในจังหวัดนราธิวาสได้กลับมายืนหยัดอีกครั้งอย่างสง่างาม